เอาจริงๆนะผมโมโหมากๆเลยครับโอ้โหล่าสุดเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับให้สัมภาษณ์บอกว่าโมโหโรดี้จะเลยคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่จนสุดท้ายโดนไล่ออกนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับผู้จัดการทีมหัวใสของแมนซิตี้ยอมรับว่าโมโหโรดี้ครับที่ทางโรดี้ครับควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่จนสุดท้ายโดนตะเพิดไล่ออกในเกมที่แมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 2-0 เมื่อคืนนี้นะครับ โรดี้เนี่ยเอามือไปบีบคอมอร์แกนกิฟส์ไว้ครับจนโดนแอนโทนีเจเลอร์ควักใบแดงไล่ออกจากสนามครับส่งผลให้เขาจะต้องโดนแบนอย่างน้อย3เกมนะครับกับการแข่งขันในประเทศซึ่งหนึ่งในนั้นคือการเจอกับอาร์เซนอลคู่แข่งแย่งแชมป์ทีมสำคัญด้วยหลังเกมครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าส่ายหัวเลยพูดถึงโรดี้บอกว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโรดี้จะได้เรียนรู้โรดี้ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองนั่นคือสิ่งที่เขาต้องทำผมโดนใบเหลืองได้แต่โรดี้ไม่อาจจะโดนใบเหลืองผมไม่ได้ลงเล่นคุณจะต้องระมัดระวังใช่ ผมโมโหโรดี้ผมไม่ชอบเล่นด้วยผู้เล่น10คนด้วยซ้ำผมคิดว่าโรดี้จะต้องเรียนรู้ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ใช่ใบแดงนะ โรดี้เป็นผู้เล่นที่น่าทึ่งคายวอลเกอร์เคยทำแบบนั้นมาแล้วในอดีตดังนั้นพวกเขารู้ว่าไม่ควรทำ มันเป็นเรื่องของอารมณ์ถ้าคู่แข่งพยายามจะยั่วยุคุณจะต้องควบคุมตัวเองเอาไว้ผมควบคุมตัวเองไม่ได้แต่ว่าผมไม่ได้ลงเล่นแต่ไม่พอใจมากๆที่โรดี้ไปทำแบบนั้นนะครับมันจะทำให้ทีมเสียโมเมนตัม โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับได้บอกเลยว่าโรดี้ไปทำแบบนี้มันไม่ดีเลย คุณเนี่ยควรคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ไม่ใช่ว่าคุณจะไปทำแบบนั้นแบบนี้คุณเป็นตัวหลักของทีมแล้วพอทีมมันเจอปัญหามาในอีก3เกมข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เขาไม่ชอบครับเป๊ปไม่ชอบเล่นด้วยผู้เล่น10คนครับระบบมันพังนะครับ ถ้าผู้ใดคนหนึงโดนไล่ออกเนี่ยเขาไม่ค่อยโอเคแล้วนะครับ นั่นนี่คือสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับโมโหใส่โรดี้นะทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่โรดี้ทำ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ มาแสดงความคิดเห็นกันต่อเนื่องจัดไปให้วัยรุ่น